มาสวนสุนันทาคุณจะได้เจอกับ นี่ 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 นี่
โชกโชกโชก
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมซันเป่าครับผมและ
มังกรครับผม
วันนี้ผมจะพามาทัวร์ราชภัฏสวนสุนันทานะครับหรือวังเก่านั่นเองครับผมที่ไม่ได้มีดีแค่พวกผมนะแล้วจะมีดีอะไรมั่ง ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ที่แรกนะครับเป็นศาลาสัทธาธรรมนะครับเป็นพระพุทธรูปกลางน้ำแห่งสวนสุนันทานะครับเป็นพระพุทธรูปเชียงแสงสีหนึ่งเนื้อสำริดนะครับ มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีเลยนะครับใครที่มาสวนสุนันทาอย่าลืมมาสักการะนะด้วยนะ อีกจุดรวมตัวของเด็กชาววังก็คือเนินพระนางนั่นเองครับบอกได้คำเดียวเลยว่าอย่างชิวอ่ะ
<laughs> ก็ผมจริงผมจริง แล้วเขามีฉากด้วย
และนี่นะครับผมคือตึกที่พวกผมเรียนกันอยู่นะครับผมใครสนใจเนี่ยก็สามารถมาเรียนกับผมได้นะครับผมการท่องเที่ยวและการจัดการอุตสาหกรรมนะครับผม
เรียนมาสองปีแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
For in Fin
ฟินจริงวะ
ฟินจริงครับผมเราได้ไปเที่ยวทุกๆปีเลยครับผมที่นี่
โอเค โอเคโอเคโอเคสองสาม
และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สวนสุนันทานะครับผมทุกคนสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าข้างหลังคืออะไรทุกวันพุธของสวนสุนันทาเนี่ยจะมีตลาดมาเปิดนะครับผมนี่ผมซื้อน้ำมะพร้าวมาอากาศร้อนๆนี้นะครับผมเด็กสวนนั้นสามารถลงมาซื้อได้นะครับผมทั้งบ่ายทั้งตอนเย็นเลยครับผมส่วนคนที่อยู่ข้างนอกนี่อยากจะมาซื้อสินค้าในมอเราเนี่ยก็เข้ามาได้เลยนะครับผมมีให้ตลอดนะครับผม
อร่อยปะ
หวานเฉย และที่สุดท้ายที่ผมจะพามานำเสนอนะครับผมคือรูปปั้นของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์นะครับผมเป็นรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ที่คนที่นี่มักจะมาขอพรกันเพื่อให้สมหวังเรื่องความรักหรือเรื่องอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมแต่จะว่าแล้วเดี๋ยวผมไปขอพรหน่อยดีกว่า
One eternity later.
ขอเยอะไปหน่อยลืมเลยแม่ไม่ให้
เป็นไงบ้างครับสวนสุนันทาที่ไม่ได้มีดีแค่พวกผมแต่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจวันนี้ผมมังกร
และซันเป่า
ขอลาไปเท่านี้นะครับ
ขอลาไปก่อนนะครับผม
บ๊ายบาย